เอาละสวัสดีครับ สวัสดีจากที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตอนนี้เราอยู่หลังจากการแถลงข่าวของทาง Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นMercedes ในกลุ่ม EQ 2รุ่นที่เป็น EQE นะฮะซึ่งเป็นไฟฟ้า 100% เลย วันนี้เขามีการประกาศราคากันอย่างเป็นทางการ ซึ่งเอาง่ายๆเลยในหน้าเพจของ Grand Prix Online เราเนี่ยเราก็ได้มีการแชร์เรื่องของราคากันไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสำหรับ EQE ที่มี 2 รุ่นนี้นะครับ รุ่นแรกเนี่ย EQE 350 4MATIC SUV AMG Dynamic เนี่ยราคาก็อยู่ที่ 5,650,000 บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็น EQE 53 4MATIC Plus นะครับก็อยู่ที่ 5,950,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่านี่เป็น SUV ที่เป็นไฟฟ้าด้วย และเป็นรุ่นแรกจากทาง Mercedes-Benz ที่เป็น นำตัว EQE ตัวนี้มาจำหน่ายนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะให้รับจองแบบออนไลน์ทันทีหลังจากภายในงานนี้เลยนะครับ และที่สำคัญในภายในงานนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการเปิดราคาของสองรุ่นนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการประกาศในเรื่องของทิศทางการทำตลาดใหม่ของทาง Mercedes-Benz ด้วย ซึ่งพูดง่ายๆเลย ถ้าเราต้องการที่จะซื้อ รถสักคันรถหรูในระดับ Luxury ของ Mercedes-Benz เนี่ยปกติแล้วเนี่ยในการที่เราจะไปซื้อรถ Luxury แบบนี้สักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ เราต้องการความสะดวกสบายถูกต้องไหมฮะความสะดวกสบายในการเข้าไปซื้อในงานแหล่งต่างแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อรถเนี่ยเราก็ต้องไปดูราคาดูรุ่นดูที่โชว์รูมไหนว่าโชว์รูมนี้มีรถไหมอะไรไงเกิดเราไปคุยแล้วโชว์รูม เงื่อนไขโอเคแต่ปรากฏว่าเอ้ารถที่นั่นไม่มีสีทำยังไงเราต้องไปหาในโชว์รูมอื่นๆสิซึ่งแน่นอนมันทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการที่จะได้เป็นเจ้าของรถสักคันหนึ่งแต่ในโมเดลธุรกิจใหม่ของทาง Mercedes-Benz ที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะซื้อรถได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็จะรู้ด้วยว่ารถที่อยู่ที่โชว์รูมแต่ละที่เนี่ยมีสีหรือมีรุ่นที่เราต้องการไหมนะครับแล้วเรื่องของราคาเนี่ยก็จะกลายเป็นราคาที่พูดง่ายก็เหมือนกับเป็น one price เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการซื้อรถในราคาเดียวกันทั้งหมด เป็นการเลือกโชว์รูมเนี่ยเราก็ต้องไปเลือกโชว์รูมที่ให้ service ที่ดีที่สุดถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสงครามราคากันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นสงครามในเรื่องของการที่ dealer ต่างๆเนี่ยจะออกมาให้บริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า Mercedes-Benz นั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยก็คือการ ขมวดปมง่ายๆว่า service ใหม่ๆที่ Mercedes จะทำงานต่อไปนั่นคืออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง dealer ของ Mercedes จะต้องทำต่อไปนั่นคือเป็นในเรื่องของระบบหลังบ้านแล้วล่ะระบบไอทีหลังบ้านว่าเขาจะทำการ รองรับกับลูกค้ายังไงเพื่อให้ได้ ลูกค้ามีความพึงพอใจมากที่สุดในการออกรถสักหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับนั่นก็ถือว่าตอนนี้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนั่นคือจะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวลูกค้านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็โอเค2รุ่นที่มีการเปิดตัวกันในวันนี้นะครับเราเปิดราคากันไปแล้วย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ รายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคเรื่องของรายละเอียดภายนอกภายในของ EQE ตัวนี้เราจะมีลงเอาไว้หลังจากนี้นะครับซึ่งทางกายเนี่ยเขาได้ทำรายละเอียดปลีกย่อยของMercedes EQE เอาไว้ทั้ง 2 รุ่นไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวฝากติดตาม กันใน Auto Update อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีใครได้ยินเสียงว่างๆเข้ามาบ้างหรือเปล่าอันนี้เป็นเสียง จากในตัวรถเขานะครับ มันเป็นเสียงสังเคราะห์ซึ่งแน่นอนพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะหายไปนั่นคือเสียงของเครื่องยนต์เพราะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเป็นเรื่องของ sound เสียงสังเคราะห์ที่สร้างขึ้นมาแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆหรือว่าเราเข้าไปนั่งในรถสตาร์ทรถก็จะมีเสียงในการต้อนรับพวกนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะนั้นนี่ก็จะกลายเป็นยุคใหม่ของทาง Mercedes-Benz แล้วที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วว่า ในช่วงเวลาหลังจากนี้ การที่ Mercedes-Benz จะมีรถยนต์สันดาปภายในจะเริ่มลดลงลดลงแล้วนะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นรถที่ เป็นไฮบริดเป็น plug-in hybrid หรือว่าจะเป็นรถที่เป็นไฟฟ้าล้วนๆกันแล้วนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นการเดินหน้าครั้งใหม่บทใหม่ๆของทาง Mercedes-Benz นะครับที่จะ จำหน่ายรถที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นโมเดลที่เป็น SUV ไฟฟ้าอย่าง Mercedes EQ นะครับ ก็ EQE ทั้ง 2 รุ่นนี้ยอมรับเลยว่าราคาดีจริงๆเราถ้าได้ติดตามนะครับ การนำเสนอข่าวสารของทาง Grand Prix Online เราเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นรถที่เป็น SUV ในแบรนด์อื่นๆที่เกิดขึ้นในราคาใกล้เคียงกันเหมือนกันแล้วเป็นไฟฟ้าล้วนๆด้วยนะครับเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยโอ้โหผู้บริโภคถือว่ามีตัวเลือกเยอะมากขึ้นสำหรับรถในกลุ่ม SUV ไฟฟ้านะครับก็ฝากกันไว้ครับกับวันนี้นะฮะกับการแถลงข่าวเปิดตัวแล้วก็ประกาศราคาของ Mercedes EQ ทั้ง 2 รุ่นของทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยในครั้งนี้นะครับรวมถึงแผนการทำตลาดใหม่ๆในยุคใหม่แบบนี้ของทาง Mercedes-Benz ผมเชื่อว่า ลูกค้าทุกคนได้ประโยชน์แน่นอนละครับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Grand Prix Online กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีรายละเอียดของ Mercedes EQE นะครับที่ Auto Update by Grand Prix Online อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะฝากด้วย